จากสภาวะโลกร้อนปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ส่งผลให้ภาครัฐมีนโยบายต่างๆในการแก้ปัญหาเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการลดต้นทุนการผลิตภาคเกษตรเน้นการทำนาแบบไม่เผาตอซังเช่นที่ตำบลวัดโบสถ์อำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเป็นพื้นที่ราบลุ่มรองรับน้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำหลาก เกษตรกรต้องปลูกข้าวน้ำลึกหรือข้าวขึ้นน้ำที่สามารถอยู่รอดในสภาพน้ำท่วมขังได้ลำต้นยืดได้สูงจนถึงประมาณ2เมตรจึงเป็นอุปสรรคในการจัดการโดยมีต้นทุนที่สูงกว่านาข้าวปกติทั่วไป ที่ผ่านมาเกษตรกรจึงใช้วิธีเผาฟางข้าวซึ่งมีต้นทุนต่ำและแก้ปัญหาการกำจัดวัสดุเหลือใช้ในที่นาได้
โครงการการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตรของภาคตะวันออกนะคะ เราได้ดำเนินการในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ ในส่วนของการทั้งปลูกข้าวปลูกพืชไร่นะคะ หรือไม้ผลได้ตระหนักรู้ถึงการที่จะไม่เผาในพื้นที่เกษตร ซึ่งทางนี้นะคะจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป เรื่องของสถานการณ์โลกร้อน สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ฝุ่นพิษที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยส่งผลกระทบทำให้สุขภาพและก็คุณภาพของอากาศในประเทศนี้ ได้รับผลกระทบไปด้วย ดังนั้นในภาคเกษตรเราซึ่งมีการผลิตมีการเผาอยู่โดยวัดจากจุดฮอตสปอตที่เกิดขึ้นในพื้นที่เกษตรในเขตภาคตะวันออกเนี่ยนะยังพบอยู่ว่ามีการเผาหลังการเก็บเกี่ยว
เพื่อแก้ปัญหาหน่วยงานภาครัฐจึงบูรณาการกับภาคเอกชนและเกษตรกรจัดทำโครงการรณรงค์ไม่เผาฟางข้าวในนาน้ำลึกพร้อมจัดทำแปลงนาสาธิตในรูปแบบที่ไม่ต้องเผาขึ้น
นี้ผมก็เลยมาทำแปลงนี้ใช้พื้นที่ประมาณ80กว่าไร่นะครับดังนั้น เราได้ทำการปลูกข้าวพันธุ์กข98คือหอมรังสิต เราก็จะปล่อยไปตามธรรมชาติของมันนะครับคือเราจะไม่ทำนาอีกครั้งหนึ่ง เราจะไปคิดว่าหนึ่งเราลองทำตอนนี้ผลผลิตอาจจะได้ไม่เท่าที่ควรแต่ได้ถามว่าเราทำได้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในที่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยพันกว่าไร่ในเวิร์กเฉพาะหมู่ตรงนี้ที่ทุ่งเก็บรับน้ำนี้ได้ทำนาปังครั้งหนึ่งจะเหมือนทำนาข้าวนาปี2ปี
ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ของนาข้าวในจังหวัดปราจีนบุรีจะเป็นนาข้าวน้ำลึก ซึ่งมีตอซังที่ยาวมากนะคะ ประมาณ 3-4 เมตรด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยข้าวนาน้ำลึกจะเป็นข้าวฟางที่แข็งมาก ซึ่งไม่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ คือสัตว์ไม่ชอบ เกษตรกรจึงจำเป็นต้องหาเทคโนโลยีหรือวิธีการในการที่จะกำจัดฟาง ส่วนใหญ่เขาเผากัน ดังนั้นการรณรงค์ในพื้นที่นี้จำเป็นต้องสร้างการรับรู้ แล้วหาเครื่องจักรเครื่องมือลงมา แปลงใหญ่ข้าวหรือศูนย์ข้าวชุมชนของอำเภอเมืองเนี่ยของจังหวัดปราจีนบุรี เขาจะ MOU กับบริษัทยันมานะคะ เพื่อนำเครื่องจักรมาอัดตอซังนะคะ ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่นี้เริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม เนื่องจากว่าการเผา เป็นพื้นที่กว่า 60,000 ไร่นะคะในนาข้าวอำเภอเมืองกับอำเภอบ้านสร้างของจังหวัดปราจีนบุรีส่งผลกระทบที่เป็นมลพิษคลุมทั้งเมืองจากพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยติดกับทางพื้นที่อุทยานแห่งชาติดังนั้นเนี่ยส่งผลกระทบในพื้นที่อุทยานด้วยเช่นเดียวกันการสร้างการรับรู้ถึงภัยที่จะเกิดจากการเผาให้กับเกษตรกรและประชาชนในส่วนของจังหวัดปราจีนบุรีจึงมีความสำคัญมากต้องทำการรณรงค์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดการยอมรับแล้วก็ให้รับรู้ว่าการเผาเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายสร้างมลพิษทางอากาศ
เพื่อแก้ปัญหาเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการลดต้นทุนการผลิตเน้นการทำนาแบบไม่เผาตอซังทำให้ผู้ใหญ่แต้มหรือนายชัยพลชาวเมืองศรีวสุรองประธานคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนระดับประเทศและประธานสถาบันการจัดการธุรกิจข้าวชุมชนจังหวัดปราจีนบุรีได้เห็นถึงความสำคัญของการไม่เผาตอซัง การจัดการตอซังฟางข้าวน้ำลึกภายในแปลงสาธิตนี้ผู้ใหญ่แต้มใช้วิธีการอัดฟางก้อนรอบที่1ก่อนแล้วจึงใช้เครื่องสับย่อยตอซังและฟางข้าวซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทยันมาจากนั้นอัดฟางก้อนรอบที่2รวมทั้งหมดแล้วได้ฟางก้อนเฉลี่ย47ก้อนต่อพื้นที่1ไร่ ฟางข้าวที่อัดก้อนผู้ใหญ่แต้มได้นำไปสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการจำหน่ายผลิตปุ๋ยหมักและเพาะเห็ดฟางรวมถึงนำไปคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นในสวนไม้ผลอีกด้วย
ซึ่งปีที่ผ่านมาในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะก็มีการดำเนินการนำร่องไปแล้วค่ะกว่า200ไร่นะคะซึ่งทางผู้นำชุมชนได้ทำการ ไม่เผาแล้วก็เอาฟางมาใช้ประโยชน์เพิ่มมูลค่าปีหน้าจะมีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะซึ่งอันนี้ก็ทางกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็กลุ่มของศูนย์ข้าวชุมชนแล้วก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะคะได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วพูดคุยวางแผนกับพี่น้องเกษตรกรที่จะขยายพื้นที่หยุดเผาเพิ่มเติมในนาข้าวการส่งเสริมและรณรงค์การหยุดเผาในพื้นที่เกษตรนะคะหลังจากที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะได้ลงไปจัดการรณรงค์ให้ความรู้แล้วก็การสร้างมูลค่าจากสิ่งวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเหล่านี้แล้วเกษตรกรหรือผู้นำชุมชนเริ่มตระหนักรู้นะคะว่าการเผาเนี่ยนอกจากจะผิดกฎหมายแล้วสร้างมลพิษทางอากาศแล้วนะคะยังสามารถนำวัสดุเหล่านี้มาสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะการนำฟางมาใช้ประโยชน์นะคะในเรื่องของการเป็นอาหารสัตว์คลุมดินนะคะโดยเฉพาะการจัดทำโครงการเกษตรอินทรีย์นะคะเราจะต้องไม่เผาไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้วัสดุอื่นที่จะเอามาปะปนในแหล่งของการผลิตนะคะ